นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทนี้เป็นตอนต่อจากตอนที่แล้วค่ะ น้ำมนต์ซึ่งอยู่ในชุดเสื้อยืด สีม่วงกับกางเกงยีนขาสามส่วน กำลังนั่งสลึมสลืออยู่บนเรือ เธอง่วงงุนเพราะรับประทานยาแก้เมาตามที่ไกด์แจ็คแนะนำไป ไกด์ผู้มากประสบการณ์บอกว่าควรรับประทานยากันไว้ก่อน เพราะวันนี้คลื่นลมแรงจะได้ไม่เมาเรือ ส่วนจอมพลก็ถือถุงพลาสติกพร้อมกระดาษทิชชู่ติดมือไว้ เพื่อภรรยาสาวอยากจะอาเจียน เออ น้ำมนต์ ผมเห็นคุณเอาชุดจัมป์สูทสีเหลืองที่ผมซื้อให้มาด้วย ทำไมไม่ใส่ล่ะ อ๋อ แค่เอามาเผื่อๆนะคะ ปกติเวลาฉันไปไหนก็จะมีชุดสำรองไว้สักชุดเผื่อฉุกเฉิน เห็นชุดนั้นเนื้อผ้าเบาดีไม่หนักกระเป๋า เลยเอามาด้วย แต่ไม่ได้กะจะใส่หรอกค่ะ เธอไม่ได้ถามว่าเขาเห็นชุดจัมป์สูทนั้นได้อย่างไร เพราะมีเรื่องที่อยากรู้มากกว่า คือเขาหายไปคุยอะไรกับลูกสาวเจ้าของรีสอร์ทตั้งนาน ขนาดเธอเล่นน้ำทะเลกับพี่ตุ๊กและน้องแหม่มเสร็จแล้ว เขาก็ยังไม่กลับมา ได้เจอกันอีกทีก็ตอนมาขึ้นเรือนี่แหละ ไปคุยกับคุณจันจิลาตั้งนานเป็นไงบ้างคะ สวยครับ ฉันถามถึงงานนะคะ ไม่ได้ถามว่าเขาสวยไหม หญิงสาวเสียงแข็งขึ้นเล็กน้อย ก็เขาสวยจริงๆนี่นา สวยมากจนผมต้องพูดถึง ชายหนุ่มแกล้งทำสายตาเหม่อลอยแบบเพ้อๆ เห็นพี่แจ็คบอกว่าเขามีลูกมีสามีแล้วนะคะ เธอแอบไปถามพี่แจ็คมาแล้ว พี่แจ็คบอกไม่หมด เขามีลูกมีสามีแล้วก็จริง แต่ก็หย่าแล้ว ตอนนี้เลยกลายเป็นแม่ม่ายทรงเครื่อง ทั้งสวยทั้งรวย เสน่ห์แรงยิ่งกว่าสาวๆโสดๆอีกนะ เขายั่วเธอเล่น เหรอคะ ปลายเสียงสะบัดนิดๆ แล้วเธอก็หันควับไปมองทะเล คุณหึงเหรอ คนช่างยั่วยื่นหน้าเข้าไปจ้องใกล้ๆ ฉันมีสิทธิ์อะไรไปหึงคุณ แต่เธอพยายามหลบหน้า ก็สิทธิ์ที่เป็นเมียผมไง เขายิ้มกลิ่มทีเดียว น้ำมนต์ไม่ได้พูดอะไรต่อ ไม่แน่ใจตัวเองว่ากำลังรู้สึกอะไรอยู่ อาการไม่พอใจนิดๆ ที่เขาไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นนานๆ แถมยังพูดชมแบบเพ้อๆ ว่าเธอสวยมากอีก นี่มันเรียกว่าหึงหรือเปล่านะ จอมพลเห็นเธอนั่งนิ่ง จึงเล่าเรื่องให้ฟัง คุณจันจิลาเขาแก่กว่าผมตั้งสิบกว่าปีนะ ไม่มีอะไรหรอกครับที่รัก ไม่ต้องหึงนะ เขายิ้มหวานให้ก่อนเล่าต่อ เขาเอารูปรีสอร์ทใหม่ของเขาที่หัวหินมาให้ดู เขาอยากให้ทัวร์เราเปลี่ยนไปใช้ที่นั่น พอผมถามว่าถ้าใช้แล้วจะมีส่วนลดหรือสิทธิพิเศษอะไรให้บ้าง เขาก็เลยโทรให้ลูกน้อง ร่างสิทธิประโยชน์สำหรับลูกค้าชั้นหนึ่งให้ ก็เลยคุยรายละเอียดกันนานหน่อย อ้าว ฟังเขาเล่ายังไม่ทันจบ น้ำมนต์ก็คอพับไปที่ไหล่เขา เพราะยาแก้เมาเริ่มออกฤทธิ์และยังไม่หายเพลียจากกิจกรรมดำน้ำเมื่อวาน จอมพลจึงจับตัวหญิงสาวนอนราบ ให้หัวหนุนตักเขาไว้ จากนั้นก็เห็นเธอหลับๆตื่นๆตลอดการเดินทางกระทั่งถึงบ้าน ในวันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันทำงาน จอมพลเดินออกจากห้องทำงานของคุณอุทัยด้วยความสบายใจ เนื่องจากเพิ่งได้รับคำชมจากผู้เป็นพ่อว่าเขารู้จักคุยธุรกิจเป็นงานเป็นการได้แล้ว การที่เขาสามารถต่อรองขอสิทธิประโยชน์สูงสุดในการเปลี่ยนไปใช้รีสอร์ทที่หัวหินของจันจิรา ทำให้พ่อเห็นศักยภาพของเขา จึงสั่งย้ายให้เขาไปเรียนรู้งานที่แผนกใหม่ คือแผนกการตลาด โดยให้ศึกษางานการวางแผนรายการนำเที่ยว ชายหนุ่มอดใจรอจะเล่าถึงความภูมิใจที่ได้รับความไว้วางใจจากพ่อเพิ่มขึ้น ให้น้ำมนต์ฟังแทบไม่ไหว ดังนั้นเมื่อขับรถมารับหญิงสาวที่บ้านของหมอดูไพ่ยิปซีชื่อดังคนหนึ่ง จึงรีบเล่าทันที ซึ่งเธอก็ยินดีกับเขาด้วยอย่างจริงใจ ดีใจด้วยนะคะคุณพล ฉันบอกแล้วว่าถ้าคุณตั้งใจจริง คุณก็จะทำได้สำเร็จเสมอ ดูสิคะ ทำงานได้ไม่นาน คุณพ่อก็เห็นความสามารถเลื่อนตำแหน่งให้คุณไปทำงานบริหารบ้างแล้ว ขอบคุณนะครับน้ำมนต์ที่ให้กำลังใจผมมาตลอด เขาพูดพร้อมยิ้มกว้างแล้วถามเธอต่อ แล้วคุณล่ะ เรียนวันนี้เป็นไงบ้าง ดีไหม ดีค่ะ ฉันเรียนคอร์สเร่งรัด วันเดียวจบสำหรับคนมีพื้นฐานมาแล้ว ก็เลยอัดเนื้อหาแน่นเอียด หนักสมองอยู่เหมือนกัน แต่ก็สนุกดีค่ะ หลังจากน้ำมนต์ให้ยิปซีและแม่ ช่วยสอนการดูไพ่ยิปซีให้ รวมถึงมีโอกาสได้ทำนายให้ลูกค้าหลายๆคน ทำให้เธอรู้สึกชอบงานนี้ขึ้นมาแบบจริงๆจังๆ ยิ่งเมื่อวันก่อนเธอลองทำนายไพ่ด้วยตนเอง โดยไม่มียิปซีคอยช่วยบอกบทให้ แล้วลูกค้าบอกว่าแม่น เธอก็ยิ่งมีกำลังใจ จึงมาเรียนเพิ่มเติมเพื่อความรู้ที่แน่นขึ้น และจะได้รับใบประกาศนียบัตรมาแปะที่ฝาบ้านให้ลูกค้ามั่นใจอีกด้วย เธอหวังจะเอาดีทางนี้ให้ได้ เมื่อรถมาจอดติดไฟแดงอยู่ตรงหน้าปากซอยทางเข้าบ้าน จอมพลก็นึกขึ้นได้ว่าเพื่อนสมัยเรียนเพิ่งโทรมาตามให้ไปเล่นบาสเกตบอล ซึ่งเขาเล่นอยู่เป็นประจำที่โรงยิมของสนามกีฬาแห่งหนึ่ง แต่ช่วงเดือนสองเดือนมานี้ไม่ได้ไปเลย เขาจึงหันมาพูดกับหญิงสาว พร้อมทำสายตาวิงวอน เออ ท่านน้ำมนต์ขอรับ คือว่าคืนนี้ถ้าข้าน้อยจะขออนุญาตไปเล่นบาสกับเพื่อนๆ จะได้ไหมขอรับ จู่ๆเขาก็เปลี่ยนสรรพนามเธอและตัวเองเฉยเลย เป็นอะไรคะคุณพล อยู่ดีๆก็เรียกฉันว่าท่าน แล้วเรียกตัวเองว่าข้าน้อยทำไม ทำเป็นหนังจีนกำลังภายในไปได้ เธอหัวเราะเบาๆ ถ้าท่านน้ำมนต์ไม่ให้ข้าน้อยไป พวกเพื่อนๆมันต้องล้อเลียนข้าน้อยว่ากลัวเมียแน่ๆเลยขอรับ น้ำมนต์ขำกับคำพูดนอบน้อมของเขาเหลือเกิน ไม่รู้อยากไปเล่นบาสเกตบอลมากจริงๆ หรือกลัวโดนเพื่อนๆล้อว่ากลัวภรรยากันแน่ แล้วจะกลับดึกไหมคะ ท่านถาม ข้าน้อยเล่นบาสไม่ถึงสองชั่วโมงก็เลิกแล้วขอรับ แต่อาจจะไปกินข้าวต่อกับพวกมันแป๊บหนึ่ง รับรองกลับถึงบ้านก่อนห้าทุ่มแน่นอนขอรับ ข้าน้อยรับปากแข็งขัน ไปเถอะค่ะ แล้วก็เลิกเรียกฉันว่าท่าน เลิกเรียกตัวเองว่าข้าน้อยด้วย เรียกแบบนี้นี่แหละเพื่อนๆจะหาว่ากลัวเมีย นั่นแน่ คุณยอมรับว่าเป็นเมียผมแล้วใช่ไหม เย่เย่เย่ คนกลัวเมียยิ้มหน้าบาน พอโดนแซวเธอก็เขินจนหูแดง เมื่อเขาขับรถมาจอดที่หน้าตัวบ้าน จึงรีบวิ่งเข้าบ้านไปทันที ชายหนุ่มเอ็นดูเธอนัก คิดว่ากลับมาจะขอหอมแก้มให้ชื่นใจสักฟอดสองฟอด หลังจากเล่นบาสเกตบอลกับเพื่อนๆเสร็จแล้ว จอมพลก็อาบน้ำชำระเหงื่อไคล จากนั้นก็เดินไปขึ้นรถเพื่อขับตามเพื่อนๆไปที่ร้านอาหาร ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสนามกีฬานัก กำลังสตาร์ทรถก็มีเสียงโทรศัพท์มือถือเรียกเข้าจากน้องสาว ว่าไงน้องกล้าว พี่พลอยู่ไหน ดูรูปที่น้องส่งไปให้หรือยัง รัดเกล้าถามเสียงแข็ง ยัง ไปเปิดดูซะ แล้วสังเกตผู้หญิงผู้ชายสองคนที่อยู่ในทะเลไกลๆด้านหลังน้องแบมนะ ดูแล้วโทรกลับน้องด่วน พูดด้วยเสียงกระแทกกระทั้นจบ เธอก็วางสายไป จอมพลเปิดดูรูปที่รัดเกล้าส่งมาให้ทางโทรศัพท์มือถือ แล้วใบหน้าขาวๆของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงจัดขึ้นทันที รีบโทรกลับหาน้องสาว เอารูปมาจากไหน น้ำเสียงชายหนุ่มบ่งบอกว่าอารมณ์เสีย พี่สุภาเอารูปที่ไปเที่ยวหลีเป๊ะลง เฟซบุ๊ก พอดีน้องแอบเป็นเพื่อนเขาเลยเห็นรูปพวกนี้ก็เลยเซฟแล้วส่งต่อให้พี่พล ทำไมพี่พลปล่อยให้เมียไปเล่นน้ำทะเลกันสองต่อสองกับพี่แทนแบบนั้น หรือมันแอบไปแล้วพี่ไม่รู้ โดนสวมเขา จอมพลวางสายจากน้องสาวโดยที่เธอยังพูดไม่จบ สิ่งที่เห็นคือภาพที่พี่สุภาถ่ายรูปน้องแบม ลูกสาว ซึ่งกำลังยืนโพสท่าอยู่ริมทะเลใกล้ๆผับริมหาด ต่อเมื่อมองไปเบื้องหลังของน้องแบมไกลๆหน่อย ก็เห็นชายหญิงคู่หนึ่งกำลังจับมือถือแขนกันในทะเล แม้จะไม่เห็นชัด แต่เขาก็จำได้ทันที ชุดจั๊มสูทสีเหลืองอ่อนที่น้ำมนต์บอกว่า แค่เอาไปเผื่อๆ ไม่กะจะใส่ แล้วทำไมถึงใส่ไปเล่นน้ำทะเลกับแทนคุณได้ นี่เธอคงไม่รู้ตัวว่ามีคนถ่ายรูปแล้วบังเอิญติดเธอและหมอหนุ่มมาด้วย ถึงได้ทำหน้าตายเวลาถามถึงชุดนั่น แถมตอนถามว่าได้คุยกับแทนคุณไหม ก็โกหกว่าไม่ได้คุยอีก ถ้าไม่มีอะไรกัน แล้วจะปิดบังทำไม ชายหนุ่มคิดแล้วก็ปะติดปะต่อเรื่องเองว่าที่เธอยอมไปเที่ยวหลีเป๊ะกับเขาด้วย ก็คงเพราะนัดแนะกับหมอหนุ่มไว้แน่ๆ จะได้หาโอกาสตอนกลางคืนเพื่อแอบนัดไปเจอกัน จอมพลจับพวงมาลัยรถแน่น ขบกรามจนเป็นสันนูน ความน้อยใจพลุ่งพล่านขึ้นมาจับขั้วหัวใจ เคยคิดว่าอย่างน้อยก็มีเธออยู่คนหนึ่งบนโลกนี้ที่รักเขาบ้าง แต่ไม่ใช่เลย เพราะเธอก็หลงเสน่ห์หมอหนุ่มนักเรียนนอกนั่นไม่ต่างไปจากพี่สาวฝาแฝดของเธอหรอก แล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่มีใครต้องการเหมือนเดิม โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ